สวัสดีครับ Mercedes-By Amnat ครับ วันนี้ก็ภารกิจเช้าอีกแล้วนะครับ เดินทางไปส่งรถกันนะครับ รถติดอีกแล้วนะครับ ลืมไปว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ เป็นวันอาทิตย์ หยุดต่อเนื่องไปจนถึงวันจันทร์นะครับ คนก็น่าจะเดินทางเยอะอยู่นะครับ วันนี้ สายแล้วจ้า ที่จอดรถเต็มนะครับ งานนี้ก็ต้องวิ่งนะครับ ถึงเชียงรายแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รับรถเช่ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปพะเยานะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่พะเยาครับ ถึงพะเยาแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะเข้าไปที่บ้านลูกค้าครับ ทางก็จะแคบนิดนึงนะฮะ สไลด์กำลังวิ่งตามมานะครับ เข้าหมู่บ้านลูกค้าแล้วนะครับ สุดหล่อของเรามาแล้วนะครับ
ได้พอเดี๋ยวเขาสั่งได้
ฮะ
เขาสั่งได้
เออแล้วบอก
เราเลี้ยวขวาออก
บอกเขาก่อน
คุณตามมาด้วยไหมครับ
ไม่ต้องมา
ไม่ค่ะ
<laughs> ตาไม่พอ
เขาสัมภาษณ์
อ่าฝากอ่าฝากถือนิดนึงครับอาจารย์
ถือไว้เนาะ
ถือถือไว้แบบประมาณอ่าเป็นไมค์
ถ้างั้นนะหนี
ได้ไหม
ได้ครับ
ไว้ดีกว่า
เห็นไหม
เห็นอยู่ครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมตัดต่อได้ครับ
ครับ
อืม
เอาเลยครับ
ทีนี้ต้องขออนุญาตนะครับ สัมภาษณ์อาจารย์
ครับ
ที่ชอบรถ GLC อ่า ชอบอะไรของรถรุ่นนี้ครับ
ค่ะก็ชอบความเป็นสปอร์ต
อ่า วัยรุ่น
ค่ะแล้วก็วัยรุ่นนิดนึงค่ะแล้วก็คล่องตัว
<laughs> ครับ
ค่ะแล้วก็รูปทรงเขาก็สวยถูกใจด้วยค่ะคูเป้ค่ะ
อ่า ครับ ตอนแรกก็ดูเป็น สามร้อย เนาะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็เหมือนคุยกันว่า เอ๊ะ หรือจะเป็นอันนี้ดี แล้วทีนี้ที่เปรียบเทียบกับ GLC สามร้อย ที่เป็นปลั๊กอินนะครับ ทำไมถึงเลือกเป็นเครื่องดีเซลล้วนครับ
ก็ในช่วงเนี้ยค่ะอยากจะใช้รถเป็นเป็นดีเซลเป็นรถน้ำมันก่อน
อืม
รถไฟฟ้าเอาไว้อีกสักระยะหนึ่งค่ะค่อยค่อยไปเล่นทีหลังค่ะ <chuckles>
ครับ ครับแล้วเราก็อยู่พะเยาขึ้นเขาขึ้นอะไรอย่างเงี้ย่เนาะ
ใช เหมาะกับการขึ้นเขาเราไปเชียงใหม่บ่อยเดินทางบ่อยอะไรเงี้ยค่ะก็น่าจะ
ครับ
safe ดีค่ะ <chuckles>
ครับ แล้วเมื่อกี้เราไปลองขับกันมา ไปขึ้นเขาเล็กๆนิดนึง เป็นยังไงครับ ขับขึ้นไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็โอ้โหสุดยอด smooth เครื่องแน่น
ครับ
ครับ การเข้าโค้งเข้าอะไรนี่ก็เข้าง่ายครับยึดถนนเรียบร้อย
ครับ
ครับ
อืมถูกใจ
ถูกใจ
ถูกใจ
<chuckles>
แต่จะมีเข้าเกียร์ผิดนิดนึง
ฮะ
ใช่
ใช่ครับมัน
<chuckles>
<laughs>
ชินกับรถญี่ปุ่น <chuckles>
ครับ เพราะว่าเกียร์จะอยู่ฝั่งเดียวกันกับไฟเลี้ยวของรถญี่ปุ่นอ่า
ครับ
แต่ว่าเขาเข้าผิดเราก็แก้ไขได้ เข้าผิดมันก็เป็นแค่เกียร์ N อะไรเงี้ยเนาะ บางทีก็ได้ลองกันแล้วนะครับ อ่า
ค่ะ
แต่ตกใจ
ค่ะ
อย่าตกใจ <laughs> ช่วงแรกๆยังตื่นเต้นกับรถใหม่อยู่ก็เลยจะ
ค่ะ
ผิดบ่อยหน่อยนิดนึงครับผม
ค่ะ
ทีนี้ถามถึงเรื่องของการบริการเนาะ
ค่ะ
อาจารย์ก็อาจจะมีดูแบบหลายๆที่หลายๆคนมาบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ครับ อ่าชอบอะไรที่เลือกซื้อกับผมครับ
ค่ะ ก็ชอบด้วยสไตล์ Family Man ของคุณอำนาจนะคะ
อืมครับ ครับ
แล้วก็ เอ่อ บริการตอบคำถามค่ะ
ครับ
แล้วก็คือสามารถติดต่อได้ตลอด แล้วก็ที่สำคัญเลยมีความจริงใจต่อลูกค้า
อืมขอบคุณครับ
ไม่ต้องพูดเยอะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ครับ
ก็มีความ
ขอบคุณครับ
คือสไตล์ แล้วก็ชอบที่ไม่ค่อยพูดเยอะอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็น่าจะสไตล์ตรงกันค่ะ <chuckles> ก็เลยใช้บริการค่ะ <chuckles>
อ๋อครับสไตล์ตรงกัน <laughs> ครับผม อืมครับ วันนี้มาก็ดีใจมากเลยได้มาพะเยานะครับไม่เคยมา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ลาบปลานิลอร่อยมาก
ค่ะ <chuckles>
<laughs> ครับ
<laughs> ครับผมก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ให้ผมได้ดูแลนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ผม ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
เรียบร้อยครับ
ค่ะ <chuckles>
ขอบคุณครับเอาไปลง
ขอให้เจริญรุ่งเรือง <laughs> ค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ
ขายได้เยอะๆ
คุณตาชอบไหมครับอืมเนื่องจากเมื่อเช้าตื่นแต่เช้านะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งตื่นนะครับ หลังจากส่งรถให้ลูกค้าเสร็จก็เช็คอินเข้าที่พักแล้วก็เนี่ยครับเพิ่งตื่นตอนหนึ่งทุ่มนะครับตอนนี้มาเดินที่ถนนคนเดินตรงพะเยานะครับใกล้ๆกวานพะเยานะฮะก็จะมีถนนคนเดินเนาะวันนี้วันอาทิตย์นะครับเป็นวันหยุดพรุ่งนี้ก็มีวันหยุดอีกหนึ่งวันก็น่าจะมีคนเดินเยอะอยู่เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับคนเดินเต็มเลยครับอากาศก็ดีครับไม่ไม่หนาวไม่ร้อนเย็นเย็นสบายดี
แอวกวานพะเยาไปไหว้พระเจ้าตนหลวง เลยมาบวงสรวงพ่อขุนงามเมืองสง่าดอยบุษรา
อาหารเย็นวันนี้ครับไม่ได้ที่ถนนคนเดินนี่แหละครับแล้วก็น้ำอะโวคาโดปั่นวันนี้ก็เรียบร้อยครับเดินทางกลับแล้วนะครับบายบายพะเยาและก็เชียงรายครับถึงดอนเมืองแล้วครับนี่คือทางที่ผมวิ่งจากอาคารจอดรถสามนะครับของเมื่อวานนี้นะเกือบมาไม่ทันเครื่องบินนะครับตอนขาไปแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้านแล้วครับลูกค้ามีขนมมาฝากเกื้อกูลด้วยเดี๋ยวเราไปเจอกับเกื้อกูลที่บ้านกันครับ
นะ
คิดถึงพ่อไหมลูก
พี่ตื่นไม่ได้เดอโบมาใหญ่ปันนั้น
โอ้ไม่ได้เจอพ่อสองวันเองพ่อไปส่งรถมานี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับในการไปส่งมอบรถนะครับอันนี้ก็กลับถึงบ้านแล้วนะครับลูกค้าท่านใดสนใจ Mercedes-Benz นะครับโทรหาผมได้เลยที่เบอร์เดี๋ยวให้พ่อบอกเบอร์ก่อน
ว้า ว้า เนี่ย
ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า หนึ่ง ห้า หก เก้า เจ็ดครับ ไลน์ ไอ ดี kaibenz
ว่า
K A I B E N Z นะครับผม
ไอ้ต้อง ไม่อยากซื้อดอกเย็น
เอาอย่างนี้เขาเล่นอีกแล้ว <laughs> น้องกุลมานี่ก่อนครับ ไม่ว่าคุณจะชื่นชอบ Mercedes-Benz รุ่นไหนนะครับ กดติดตามช่องของผมไว้แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารของ Mercedes-Benz ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับที่รับชม สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว บ๊ายบายก่อนเร็ว